วัสดีค่ะ ก็อันนี้เป็นหลักเกียวนะคะ จะพาทำหลักเกียวดองค่ะ อันนี้ก็ตัดใบตัดอะไรออกแล้วนะคะ แล้วก็เอามาปอก ตัดรากออกค่ะ ปอกเปลือกออกเนาะ แล้วก็ใส่กระมัง ใส่กระมังแล้วเราจะล้างอีกรอบนึงนะเพื่อน นี่ก็ปอกไปเรื่อยๆค่ะ อันนี้งานแบบโอ้โห งานช้างเลยนะคะเพื่อน เพราะว่าเยอะมากเลย เนี่ยค่ะ ก็ปอกไปเรื่อยๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ปอก อันนี้ปอกใส่น้ำ แช่น้ำไว้ แบบนี้ให้เขาแบบว่าลอกๆแบบเปลือกแบบนี้ออกมาเนาะ แล้วก็ใส่ตะแกรงค่ะ ใส่ตะแกรงผึ่งไว้นะคะ ผึ่งไว้ให้แห้งน้ำสะเด็ดนะคะ จะใช้เวลานิดนึงค่ะ ปอกนี่ก็หลายชั่วโมงเลยนะคะ เป็นชั่วโมงเลยนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ก็ผึ่งไว้ให้แห้งนะคะ พอผึ่งสะเด็ดน้ำแล้วนะคะ เราก็เอามาใส่ขวดโหลนะคะ ขวดโหลแก้วแบบนี้ นี่เป็นขนาด 4 ลิตรนะคะ ก็เป็นขวดโหลที่เราล้างทำความสะอาดฆ่าเชื้อด้วยลวกฆ่าเชื้อด้วยน้ำร้อน แล้วก็เช็ดทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ ก็ใส่หลักเกียวไปทั้งหมดนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเทน้ำดองเนี่ยค่ะ นี่เป็นน้ำดองหลักเกียวสำเร็จรูปนะคะ ที่ซื้อมาจากซูเปอร์นะคะ เขาก็ปรุงมาให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ใส่หมดขวดเลยค่ะ มันก็จะพอดีเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะท่วมหลักเกียวพอดีนะคะ ก็เทน้ำเนี่ยให้ท่วมปริมาณหลักเกียวที่เราเตรียมไว้นะคะ เสร็จแล้วก็ประมาณ 2 อาทิตย์เนี่ยเราก็เริ่มกินได้แล้วค่ะ ถ้าใครที่ชอบกรอบๆนะก็2 อาทิตย์ก็กินได้แล้วจ้ะ นี่ค่ะ เก็บได้เป็นปีนะคะ